เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ ช่วงนี้ดวงการเงินของคุณไร้ปัญหา กระเป๋าสตางค์ของคุณยังปลอดภัยอยู่ เรื่องของการงาน การงานตอนนี้เตรียมตัวไว้ได้เลย เพราะคุณจะมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาให้คุณรับผิดชอบเยอะแยะมากมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคบกันไปสบายๆชิลๆชีวิตของคุณมีความสุขดี แม้ว่าบางทีจะมีมึนๆใส่กันบ้าง แต่ก็ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดตอนนี้ไม่มีอะไรแน่นอนและยังไม่มีใครเข้ามาเลย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์ดีเลิศประเสริฐศรีคุณจะต้องเหนื่อยและต้องสู้และมีเงินเข้ากระเป๋าเรื่อยๆ เรื่องของการงานอะไรหลายๆอย่างที่คุณต้องคิดต้องทำในตอนนี้ให้เริ่มคิดเริ่มทำได้แล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ยังคงไม่มีปัญหาไปได้เรื่อยๆ ส่วนคนโสดหากมีการเดินทางไกลแค่ไหนคุณจะได้พบกับคนที่จริงใจมากเท่านั้นสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารมีวี่แววว่าจะได้เจอเงินทองมากมายหล่นทับและมีพลังกายพลังใจมากมายเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานจะสามารถจัดการงานทุกอย่างได้ดี สิ่งที่เคยมีปัญหาและมีอุปสรรคก็จะคลี่คลายไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักระยะนี้ระวังเรื่องของการใช้อารมณ์ด้วย ส่วนคนโสดพรหมลิขิตยังไม่ทำงานคู่แท้ของคุณยังไม่เข้ามาเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคนเกิดวันพุธตอนนี้คุณจะหวังอะไรเงินทองก้อนใหญ่ก็ได้ดังใจปรารถนา เรื่องของการงานมีแววว่าคุณจะต้องเหนื่อยจะต้องสู้ หากมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่าท้ออย่าถอยเด็ดขาด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก ถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดมีวี่แววว่าจะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินคนเกิดวันพฤหัสบดีมีรายได้เข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็มเรียกได้ว่าขณะนี้เหมาะสมที่สุดแล้วในการสร้างเนื้อสร้างตัว เรื่องของการงานช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะของชีวิต ถ้าคุณคิดจะทำอะไรในตอนนี้รับรองได้เลยว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเหตุที่ทำให้คุณทั้งสองคนงอนงอนกันบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ส่วนคนโสดจังหวะนี้โฟกัสเรื่องงานไปก่อน เรื่องรักเอาไว้ทีหลังสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์มีเงินเข้าๆออกๆแม้คุณมีรายได้เข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายออกไปมากมายเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานคุณจะต้องสู้ คุณจะต้องสู้หนักมากคุณมีเกณฑ์เจองานหนักงานหินงานท้าทายความสามารถของคุณ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเป็นกำลังใจให้กันเสมอ ส่วนคนโสดไม่ต้องไขว่คว้าอีกแล้ว เพราะความรักของคุณจะเข้ามาเองสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์ระยะนี้เงินทองส่วนใหญ่เข้ามาแบบคุณไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว เรื่องของการงานจังหวะดีๆมาถึงแล้วทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คุณตั้งใจเอาไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักแม้ว่าจะไม่ค่อยมีอารมณ์โรแมนติกเหมือนเคย แต่คุณก็สามารถรักกันและไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคุณได้ ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักในเร็ววันนี้ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ